กล้วยเนี่ยไม่ใช่ก็อาจารย์ก็สั่งว่าจะไปเลี้ยง เดี๋ยวมาลง
โอ้ ย ทำเองชนะ
สาวสวยทำเอง
คิดเองทำเองนักเลงพอ แต่ว่าใส่ อันเนี้ยคือมันต้องใส่ยังไงอะ อะไร
ใส่ไปแล้วมันก็ล็อก
เมื่อกี้มันไม่เห็นจะล็อกเลย
ก็มันหุบอ่ะ หนูหุบเองเพื่อ
สาวสวยกำลังจัดอยู่
เดี๋ยวเอารถมาก่อน
จ้ะ สาวสวยหันมาสิคะ สาวสวยหันมาสิคะ <laughs> น่ากลัว
น่ากลัวจะด้วยนะ ต้องบอกสวยค่ะไม่ใช่น่ากลัว
เอา
มันร่วงแล้ว
หันมาเร็วเกิน เอาใหม่สิหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สวยค่ะ
เอ้ย ไม่มีเชื่อแล้วค่ะเทคเนี้ย เทคนี้คุณโกหก
เดี๋ยวมาเก็บส้มโอกันนะคะคุณคะ
โอ้